ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีผมเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นอันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ blackpink เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ชื่อว่า Hello Bubble นะคะ เราเลือกเป็นสีนี้นะคะ สี jisoo นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง ซึ่งสีที่ต้องการก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ไม่พูดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราแกะดูข้างในว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องก่อนนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มกันเลย ก็มีแบบหัวปั๊มแล้วก็ครีมนะคะอันนี้น่าจะเป็นถุงมือ ส่วนอันนี้นี่น่าจะเป็นเซรั่มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสีแหละเราว่า เรามาดูกันก่อนว่าเขาให้อะไรมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่คลุมไหล่นะ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะคะ คู่มือเนี่ยก็จะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอะ เฮ้ย มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็มีวิธีการทำนะคะ ก็ง่ายอยู่อะ เราจะเริ่มย้อมจากฝั่งที่ดูแล้วว่ามันดำๆกว่านะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ ผมเราสั้นเราจะใช้แค่กล่องเดียวเท่านั้นค่ะ ทุกคนเราเริ่มทำข้างนี้ก่อน สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วอะตอนนี้ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้างนี้เพราะว่าข้างนี้มันทองกว่าข้างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีก 30 นาทีก็เดี๋ยวจะไปล้างแล้วนะคะ ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตสีผมที่ได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับกล่องนะคะ ก็ใกล้เคียงกันมากเลย ซึ่ง happy มากเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าจริงๆพื้นฐานผมของเราเนี่ยผ่านการกัดแล้วก็ฟอกมาแล้วนะคะ 1 ครั้ง ซึ่งทำนานมากแล้ว แล้วก็ลองทำย้อมเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราแนบรูปให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย